ห้า สิ่งที่ต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะทานพารานะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ พาราเซตามอลนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านที่หลายบ้านมีติดบ้านไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เรามารู้ก่อนนะคะว่าพาราเซตามอลเนี่ยทานยังไงนะคะ พาราเซตามอลนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ทานครั้งละ สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลนะคะ ยังไงแล้วนะคะ หากน้ำหนักตัวเท่าไหร่เนี่ย เวลาไปซื้อยานะคะ แจ้งเภสัชกรให้เขาคำนวณยาให้เราได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะ การทานพารานะคะ เราจะทานทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้ามีพาราบางยี่ห้อนะคะ ที่ทำออกมาทุก แปด ชั่วโมงเนี่ย เราก็ทานทุก แปด ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ายาพาราที่ทานทุก แปด ชั่วโมงนะคะ ห้ามหักแบ่งเม็ดยานะ เพราะตัวยานะคะจะค่อยๆปลดปล่อยตัวยาออกนะคะ ถ้าเราหักแบ่งเม็ดยาเนี่ย จะสูญเสียการปลดปล่อยตัวยานั่นเองนะคะ อย่างที่สามนะคะ การทานยาพารานะ หนึ่งวันนะคะ ห้ามทานเกิน สี่พัน มิลลิกรัมนะคะ ดังนั้นก็ต้องคำนวณนะคะ ว่าเราทานต่อ หนึ่ง มื้อเนี่ยกี่มิลลิกรัมนะคะ ก็ หนึ่ง วันห้ามทานเกิน สี่พัน มิลลิกรัมนะคะ อย่างที่สี่นะคะ การทานพาราห้ามทานติดต่อกันเกิน ห้า วันนะคะ หากว่าเราทานต่อเนื่องกันนะคะ เกิน ห้า วันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำให้ไปหาหมอนะ เพื่อตรวจหาสาเหตุของการเป็นไข้ครั้งนี้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ พาราห้ามทานดักไข้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ก็จะมีคนมาซื้อยาพาราเนี่ยเพื่อทานนะคะ พอสอบถามอาการเนี่ยก็ไม่ได้มีไข้นะคะ แต่เพียงแค่ตากฝนมา อันนี้โบไม่แนะนำให้ทานนะคะ พารานะคะ ถ้าจะทานต้องมีไข้นะคะ ต้องมีอาการปวดหัวก่อนเนาะ ค่อยทานนะคะ เพราะเนื่องจากว่าพารานะคะ มีผลต่อตับต่อไตนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรทานพร่ำเพรื่อนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ พาราเนี่ยเวลาที่เราทานนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าห้ามทานคู่กับยาคลายกล้ามเนื้อที่มีส่วนผสมของพาราอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าจะทำให้เราเพิ่มปริมาณของพารามากขึ้นนะคะ ก็จะมีพิษต่อตับมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ